สวัสดีครับวันนี้บ้านสวนปันฝัน จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหามูลไส้เดือน ร่อนติดตะแกรงนะครับเนื่องจากมูลไส้เดือนมีความชื้นสูงนะครับ เราจะทำกันอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยนะครับผม เนี่ยนะครับ มูลไส้เดือน ความชื้นสูงมากร่อนยากนะครับ มันถึงกำหนดเวลาร่อนแล้วถ้าหากเราเลี้ยงต่อไปตัวมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอาหารมันจะหมดนะครับผม ครับนี่ครับเกิดจากความชื้นสูงมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับหลังจากที่เราเตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการ เอาไส้เดือนที่อยู่ในกะละมังมาเทลงทั้งหมดเลยนะครับมากระจายให้ทั่วเพื่อทำการผึ่งลมนะครับให้ความชื้น มันมีน้อยที่สุด ให้ เพื่อไล่ความชื้นนะครับเพื่อไล่ความชื้นที่มีอยู่ในมูลไส้เดือนในกะละมังนี้นะครับผม เอาละครับเริ่มเลยนะครับ ชื้นมากครับ เราไปตากแดดก่อน นี่นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรานำ มูลไส้เดือนในกระมังนะครับทั้งกระมัง มา เทลงในที่ที่เราจะทำการตาก นะครับเนี่ยครับตากลมไว้เราก็นำมาเกลี่ยนะครับเกลี่ย อย่าใช้จอบนะครับใช้เป็นเนี่ยครับ คราดดีกว่านะครับเพราะว่ามัน จะทำให้ไส้เดือน ไม่เป็นอันตรายต่อไส้เดือนนะครับคือไส้เดือนไม่ขาดนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ เราก็นำมาเกลี่ยเกลี่ยนะครับ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะครับเพื่อ ไล่ความชื้นให้ได้มากที่สุดนะครับตอนนี้ มูลไส้เดือน เปียกมากเลยนะครับ เกิดจากที่ตอนแรกนะครับตอนแรก อากาศมัน ร้อนและก็แรงมากนะครับมาเป็นสัปดาห์ผมเลยรดน้ำเยอะไปหน่อยพอหลังจากที่ผมรดน้ำไปประมาณวันเดียว ฝนตกนะครับฝนตกทุกวันเลย หลังจากนั้น พอครบกำหนดร่อนนะครับ คือครบกำหนดเปลี่ยน bedding รอบใหม่ เพื่อเพิ่ม อาหารให้ตัวไส้เดือนนะครับ มันก็เลยร่อนไม่ได้นะครับมันความชื้นมันสูงมากเนี่ยนะครับในตะแกรงเนี่ย มันจะเป็นการติดตะแกรงเลยนะครับเวลาร่อนไม่ลงนะครับ ความชื้นสูง หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้พัดลมนะครับ พัดลมนะครับเป่าเลยนะครับ เป่าไล่ความชื้นเลยนะครับผม นี่นะครับใช้พัดลมนะครับเป่าไล่ความชื้นนะครับ เราจะทำการ ตากไว้อย่างนี้นะครับ จนกว่า เราจะล่อนลง ตะแกรงได้นะครับผม นี่นะครับ ถ้าหากเราปล่อยให้มันแห้งเองโดยที่ยังอยู่ในกระมังนะครับ ตัวไส้เดือนมันจะค่อยๆเล็กลงนะครับเล็กลงเล็กลงเล็กลงในที่สุดมันก็จะตายนะครับ เนื่องจาก อาหารหรือว่า bedding ของ ไส้เดือน ได้หมดไปแล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับ วันนี้ก็ขอจบการ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำ การแก้ปัญหา มูลไส้เดือนชื้นนะครับ ในกะละมังนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของบ้านสวนปันฝัน ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ